สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดวงของคนที่เกิดปีจอในปี 2025 นะคะ อ้างอิงจากข้อมูลของอาจารย์โจวี่ยับ ผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์จีนจาก YouTube ของท่านเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง ทั้งโอกาส ทั้งเรื่องที่ต้องระวัง ให้เตรียมตัวกันสำหรับปีหน้าค่ะ
ครับผม ปี 2025 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับสำหรับคนปีจอ คืออาจารย์ยับท่านบอกว่าพลังงานรวม ๆ เนี่ยจะส่งเสริมเรื่องการสร้างเครือข่าย การเชื่อมต่อกับคนที่ใช่
อืม อืม
และก็ที่สำคัญเลยคือ การพลิกสถานการณ์จากที่ดูแย่ ๆ ให้กลายเป็นดีได้ครับ แต่แน่นอนก็มีจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน
โห การพลิกสถานการณ์นี่น่าสนใจจังค่ะ มันเกี่ยวกับดาวดีที่อาจารย์เคยพูดถึงหรือเปล่าคะ แล้วดาวพวกนี้มันทำงานยังไงในทางโหราศาสตร์จีน พอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆก็มาจากอิทธิพลของดาวดีนี่แหละครับ คือในโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาเชื่อว่าแต่ละปีจะมีดาวพลังงานต่างๆ โคจรเข้ามาส่งผล
ค่ะ
สำหรับปีจอ 2568 ดาวเด่นๆ ก็จะมีดาวจือเหวหรือ Imperial Advisor นะครับ
ชื่อดูยิ่งใหญ่จังค่ะ
ครับ ก็ตามชื่อเลย มีแนวโน้มจะนำพาคนที่เก่งๆ ที่ปรึกษาดีๆ หรือผู้สนับสนุนเข้ามาในชีวิตเรา แล้วก็มีดาวเยื่อเต๋อหรือ Monthly Virtue
อ๋อ ดาวดวงนี้
ใช่ครับ ดวงนี้แหละครับที่เด่นเรื่องการเปลี่ยนปัญหาใหญ่ ๆ ให้กลายเป็นโอกาสได้
สุดยอดเลย
และอีกดวงคือหงหลวนหรือ Red Matchmaker อันนี้จะช่วยเรื่องความสัมพันธ์ ความรักแล้วก็เครือข่ายโดยตรงเลยครับ
อืม งั้นก็แปลว่าปีนี้เรื่อง connection สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทำให้โอกาสแรกที่อาจารย์แยบพูดถึงคือการร่วมมือและหุ้นส่วนสินะคะ แบบการหา mentor หา partner มาช่วย
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนเลยว่ามาจากอิทธิพลของดาวเจียวเว การเชื่อมต่อกับคนที่มีประสบการณ์ มีความสามารถเนี่ยจะช่วยผลักดันเป้าหมายเราได้ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องอาชีพนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีความก้าวหน้าแบบที่เราไม่ได้คาดคิดไว้เลยก็ได้ เช่นมีคนมาเสนอตำแหน่งใหม่ ๆ ที่น่าสนใจ ถ้ามันเข้ามาแล้วดูดี ก็ควรจะพิจารณาอย่างจริงจังเลยครับ
ฟังดูเหมือนโอกาสส่วนใหญ่จะมาจากคนอื่นเป็นหลักเลยนะคะ แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าดาวเยื่อเต๋อช่วยเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสทางการเงิน อันนี้เหมือนเราต้องลุยเองหรือเปล่าคะ มันทำงานคู่กันยังไงเอ่ย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ คือมันเหมือนกับว่าเราต้องเล่นสองบทบาทเลยนะ ด้านหนึ่งก็คือเปิดรับโอกาสจากคนที่เราเชื่อมต่อด้วย จากอิทธิพลของจิวเวกับหงหลวน
ค่ะ เปิดรับ
แต่อีกด้านหนึ่งความสำเร็จทางการเงินใหญ่ ๆ บางทีมันอาจจะมาจากการที่เราต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่ด้วยตัวเอง อันนี้คืออิทธิพลของเย้ยเต๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ปัญหาที่แบบตอนแรกดูน่ากลัว อาจจะพลิกกลายเป็นช่องทางสร้างรายได้แบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ถูกต้อง การขอคำแนะนำที่เหมาะสม ก็เลยสำคัญมากๆครับในปีนี้
อืม เป็นความสมดุลที่ท้าทายดีเหมือนกันนะคะ แล้วนอกจากเรื่องงานเรื่องเงินมีโอกาสอะไรเด่นๆ อีกบ้างคะ
อาจารย์ยับแนะนำให้สร้างทีมในฝันด้วยครับ คือใช้พลัง connection ที่เรามีในปีนี้เนี่ยรวบรวมคนเก่งๆ มาทำโปรเจกต์ด้วยกัน หรืออาจจะเริ่มธุรกิจใหม่ไปเลย ส่งผลถึงขั้นอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนิดหน่อย คือต้องเริ่มจากการพัฒนาพลังงานบวกของตัวเองก่อน เพื่อดึงดูดคนดีๆ เข้ามา หรือจริง ๆ จะใช้พลังงานดาวนี้ไปในทางสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่งก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียว
อืม ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆเลย แต่ก็น่าจะมีด้านที่ต้องระวังด้วยใช่ไหมคะ อาจารย์แยบท่านเตือนเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
แน่นอนครับ มีดาวดีก็ต้องมีดาวร้ายเหมือนกันหลักๆ ก็จะมีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องเสียทรัพย์อย่าง Pulling Saddle นะครับ แล้วก็ Death Charm อันนี้จะเกี่ยวกับสุขภาพ หรืออาจจะอุบัติเหตุได้
ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ
ครับ แล้วก็มี Lesser Consumer อันนี้จะเป็นเสียเงินเล็กๆ น้อยๆ แต่บ่อยๆ กับ Cascading Clouds อันนี้จะเกี่ยวกับคนอิจฉา ความขัดแย้ง หรือคนปองร้าย
ค่ะ
ซึ่งผลกระทบจากดาวร้ายพวกนี้จะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย อาจารย์เยฟบอกว่าขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเราเลยครับ ว่าเราเป็นคนเตรียมพร้อม หรือเป็นคนตั้งรับเฉย
การเตรียมตัวที่ว่านี่หมายถึงยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ เช่น สมมุติว่าเราอาจจะเจอความกดดันในงานมากขึ้น เพราะอาจจะได้ตำแหน่งที่สำคัญขึ้น มีความรับผิดชอบสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
การเตรียมตัวก็คือ เราต้องเตรียมใจ รู้จักที่จะมอบหมายงานให้คนอื่นบ้าง หรือหาที่ปรึกษาดีๆ มาช่วย อย่าพยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียว อันนี้คือการเตรียมพร้อม
อ๋อ เข้าใจค่ะ
อีกข้อที่ควรระวังคือ อย่าพึ่งพา connection มากเกินไปครับ คือเส้นสายมันช่วยได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทักษะความสามารถส่วนตัวของเราเอง ก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดี ต้องพัฒนาตัวเองควบคู่ไปด้วย
แล้วเรื่องสุขภาพกับการเงินที่ดาวร้ายเตือนเมื่อกี้ล่ะคะ มีวิธีเตรียมตัวยังไงบ้าง
เรื่องสุขภาพนี่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีดาว Death Charm เข้ามา คืออย่ามัวแต่ทุ่มเทกับงานหรือความสัมพันธ์จนลืมดูแลตัวเอง หาเวลาพักผ่อนจัดการความเครียดให้ดี อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ต้อง balance ให้ดี
ส่วนการเงินแม้จะมีโอกาสเข้ามาเยอะ แต่ดาว Lesser Consumer ก็เตือนเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวได้เหมือนกัน คือพอรายได้ดีขึ้น อาจจะเผลอใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ต้องมีสติในการใช้เงินมากๆครับ
แล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ นอกจากโอกาสเจอคนดีๆ แล้ว มีด้านลบที่ต้องระวังจากดาวร้ายไหมคะ
มีครับ ดาว Cascading Clouds ที่พูดถึงไป อาจจะนำพาเรื่องความอิจฉาริษยา หรือความเข้าใจผิดเข้ามาได้ง่าย
อื
วิธีรับมือก็คือ ต้องเน้นการสื่อสารที่ชัดเจน โปร่งใสเข้าไว้ แล้วก็ระมัดระวังในการไว้ใจคน อย่าเพิ่งเชื่อใจใครง่าย ๆ เพราะอาจจะนำไปสู่ปัญหาความสัมพันธ์ หรืออาจจะถึงขั้นโดนหักหลังได้ครับ
โห ต้องระวังตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วการที่คนเรามีปีจออยู่ในส่วนต่างๆ ของแผนภูมิวันเดือนปีหรือเวลาเกิดมันส่งผลต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต่างกันครับอาจารย์แยบอธิบายไว้แบบนี้ครับ ถ้ามีในปีจอในปีเกิด อันนี้จะเกี่ยวกับภาพรวม สังคมภายนอก เครือข่ายเพื่อนฝูง สภาพแวดล้อมการทำงาน หรืออาจจะเจอคนรักผ่านเพื่อนฝูงได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เกี่ยวกับคนรอบตัว
ครับ ถ้ามีในเดือนเกิด อันนี้จะเน้นไปที่เรื่องอาชีพการงานโดยตรงเลย เหมาะกับการหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยงาน หรือการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ในที่ทำงานเพื่อความก้าวหน้า
ค่ะ
ถ้ามีในวันเกิด อันนี้จะส่งผลกับเรื่องส่วนตัว ความสัมพันธ์ใกล้ชิด คู่ครองของเราอาจจะกลายเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุด หรือในทางกลับกัน ก็อาจจะต้องช่วยการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีเป็นพิเศษ
อืม
และสุดท้ายถ้ามีในเวลาเกิด อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร หรืออาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจเสมอ
ค่ะ ข้อมูลวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมปี 2568 ของคนปีจอชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ มีทั้งโอกาสดีๆ ที่ต้องรีบคว้าไว้ แล้วก็ความท้าทายที่ต้องเตรียมรับมือให้ดี
ถูกต้องครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ การตระหนักรู้ถึงพลังงานเหล่านี้ แล้วก็นำไปปรับใช้อย่างมีกลยุทธ์นะครับ การทำความเข้าใจแผนภูมิส่วนตัวแบบละเอียดจริงๆเนี่ย ก็จะช่วยให้เราวางแผนได้ดียิ่งขึ้นไปอีก
ค่ะ
คำถามสำคัญที่เราน่าจะลองคิดต่อก็คือ เราจะนำข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับดาวดี ดาวร้ายทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมาใช้ในเชิงรุก เพื่อออกแบบปี 2025 ของเรา ให้ดีที่สุดได้อย่างไร การเตรียมพร้อมแล้วก็ลงมือทำอย่างมีสตินี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่สุดครับ